ค่ำคืนวันนี้หนุ่มใหญ่แห่งธนาคารกลางสหรัฐที่ชื่อว่า jerome powell นั้นเขาจะตัดสินใจบอกส่งสัญญาณกับการประชุมในวันที่ 20-21 กันยายนยังไงกันแน่บอกให้ชัดถ้าไม่ชัดหุ้นจะตกระเนระนาดบิตคอยน์จะร่วงถล่มทลายเงินเฟ้อเองก็ยังปราบไม่อยู่จริงหรือไม่เรื่องนี้น่าตามนะฮะ ค่ำคืนวันนี้ทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งนักวิเคราะห์นักลงทุนนักเศรษฐศาสตร์นะฮะรวมไปถึงบรรดานายแบงค์ทั่วโลกเนี่ยนะครับแม้ว่า time zone จะแตกต่างกันก็เหอะเนี่ยเขาก็จะต้องฟังแหละครับว่าคุณ jerome powell ซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะขึ้นเวทีการประชุมทางเศรษฐกิจที่รัฐไวโอมิงมีชื่อว่า Jackson Hole นะ Jackson Hole Economic Symposium คือถ้าในเวทีอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในวงการการเงินการตลาดทุนแล้วก็หลายอาชีพที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาจะเฝ้าและเขาจะรอและเขาจะคอยและก็จะฟังครับว่าเบอร์หนึ่งของธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลและมีอำนาจมากที่สุดในทางการเงินของโลกเนี่ยจะพูดอะไร ทั้งบนเวทีและก็ลงมาให้สัมภาษณ์ต่อนะครับคือเชื่อว่าการพูดบนเวทีในค่ำคืนวันนี้เนี่ยสีสันไม่มีแต่จะมีสิ่งที่เป็นประเด็นและเนื้อหาต้องชัดให้มากยิ่งขึ้นนับตั้งแต่การประชุมครั้งสุดท้ายของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อเดือนกรกฎาคมและมีระยะเวลาห่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นถึง6สัปดาห์ตอนนี้ก็ถือว่ากินไปแล้วประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยนะฮะ ระยะทางตรงนี้เต็มไปด้วยข้อมูลทางเศรษฐกิจและตัวชี้วัดเศรษฐกิจที่จะทำให้การตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติสหรัฐในวันประชุม 20-21 กันยายนนั้นคุณจะเลือกช่องทางไหนคุณจะเลือกทางที่1ก็คือยังเดินหน้าขึ้น 0.75% แรงเป็นครั้งที่3ติดต่อกันในประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐหรือไม่หรือว่าตกลงแล้วคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติอเมริกาจะเลือกขึ้นเหมือนกันแต่เอาแค่เพียงแค่ 0.50% ก็อีกทางก็สามารถเลือกได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยค่ำคืนวันนี้ถ้าหากว่าจะให้อ่านใจ ประธานธนาคารกลางสหรัฐ กับซุ้มเสียงที่สะท้อนมาจากตลอดโดยผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐสาขาอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแชร์แมนหรือว่าประธานอย่างเช่น jerome powell แล้วก็ไปดูตัวเลขของเศรษฐกิจต่างๆที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น1 personal consumption ไอ้ตัวเลขตัวนี้น่าสนใจนะฮะคนอเมริกันก็จะมีตัวเลขตัวนี้ชี้วัดรวมถึงคนไทยที่อยู่ที่นู่นด้วยเขาก็จะรู้ครับว่าไอ้การใช้จ่ายเงินส่วนตัวแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยชอบจะมองว่าเป็นตัวที่เทียบเคียงได้กับภาวะเงินเฟ้อก็คือ inflation ที่เขาประกาศกันทุกเดือนนั่นแหละครับเมื่อคืนที่ผ่านมาไอ้ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวที่ส่งสัญญาณครับว่าเงินเฟ้อยังไม่นิ่ง นี่คือสัญญาณที่1 2ภาวะเงินเฟ้อทั่วไปและเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อผู้บริโภคหรือเงินเฟ้อของผู้ผลิตในสหรัฐอเมริกาแม้มันจะอ่อนตัวลงยวบมานิดหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่เป็นสัญญาณว่านี่คือการอ่อนตัวลงอย่างถาวรและ2ยังไม่มีใครบอกได้เลยครับว่าการที่ขึ้นไปถึงแล้วสุดแล้วหรือยังสำหรับภาวะเงินเฟ้อสิ่งที่ตั้งแต่ประชุมเสร็จสิ้นตอนนั้น โหดอลลาร์อ่อนมากเลยนะและเงินทั่วโลกก็แข็งค่าขึ้นมาเสร็จแล้วหุ้นก็ดีได้สักพักแล้วก็มาตกในช่วง 3-4 วันมีอยู่ 3 วันติดต่อกันเนี่ยนะครับที่หุ้นดาวโจนส์หายไปประมาณพันกว่าจุดก็เพราะว่ากลัวกลัวกลัวจนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยนักลงทุนเหมือนมั่นใจว่าก็คงจะไม่มีอะไรที่แตกต่างในเวทีค่ำคืนวันนี้เขาคงจะพูดเหมือนเดิมแหละคือหนึ่งธนาคารกลางสหรัฐก็จะสู้กับปัญหาเงินเฟ้อ สองก็จะสู้กับปัญหาเงินเฟ้อโดยพยายามจะกดตัวเงินเฟ้อให้เข้าสู่เป้าหมายเดิมคือประมาณ 2% ทั้งที่ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณแถว 8-9% 3ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็จะมีอะไรฮะ option นะฮะหรือว่าทางเลือกเนี่ยเปิดอยู่บนโต๊ะนะในการประชุมเลยขาหนึ่งก็คือขึ้น 0.75 อีกขาหนึ่งก็คือขึ้น 0.5 เมื่อคืนนักลงทุนในอเมริกาเนี่ยบอกว่า 3 ข้อความเนี่ยยังไงก็จะพูดซ้ำในเวทีคืนวันนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเกิดจะดูไส้ในของตัวเลขของคืนที่ผ่านมาก็คือ personal consumption expenditure ว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยรายได้ส่วนตัวของคนอเมริกันเนี่ยยังกล้าทุ่มกล้าเทในการซื้อของที่มีสินค้าราคาแพงอยู่หรือเปล่า ซึ่งตัวเลขมันขึ้นนะฮะแต่ว่าตัวเลขที่มันจะมาหักคานกันก็อย่างเช่น ยอดสร้างบ้านใหม่ที่ตกต่ำลงในรอบปีครึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงยอดของอะไรฮะที่มันยังเป็นตัวคานแล้วก็บอกชัดเจนกับว่ายังไม่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริงเลย คืออะไรครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรในสหรัฐ ที่มากกว่า 500,000 คน แล้วก็อะไรครับ ตัวเลขของผู้ว่างงานที่ขอใช้สิทธิสวัสดิการรายสัปดาห์เวลายามว่างงานรายสัปดาห์ตัวเลขนี้ก็ยังไม่ถือว่ามีนัยยะอะไรที่รุนแรง สิ่งสำคัญต่อไปคืออะไรครับไอ้เจ้าตัวเลขการว่างงานของในอเมริกาตอนนี้ถือว่าเป็น the best record เป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมๆ 50-60 ปี ซึ่งมันก็ยังเป็นตัวเลขที่ต่ำอยู่ ดังนั้นแล้วนี่นะครับถึงได้บอกว่าคืนนี้เนี่ยถ้าจะอ่านใจ jerome powell ก็จะพยายามรักษาโทน หรือน้ำหนัก หรือความเข้าใจของคนทั่วโลกที่จะตีความจากที่เขาพูดก็คือว่ามันก็คงจะเหมือนเดิม หมายความว่าสู้กับเงินเฟ้อต่อไป จะปราบเงินเฟ้อเข้าเป้า ยังคง แบ option ทุกอย่างในการจะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อ ไม่มีสัญญาณของการตรึงและลงอย่างเด็ดขาด เรื่องนี้ตกทิ้งจากทางด้านโต๊ะการประชุมได้เลยงั้นถ้าหากว่าเขาต้องการอยากจะสื่อสารให้เป็นลักษณะอย่างนี้ต่อไปนี่นะครับ ก็จะหมายความว่าหุ้นจะได้ไปต่อ ดาวโจนส์ก็จะมีโอกาสในการที่จะขยับเพิ่มสูงขึ้นรวมถึง NASDAQ และ S&P 500 สัปดาห์หน้าถ้าเปิดมาแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่ว่าตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะเขียวสดใสต่อเนื่องก็เป็นไปได้สูง ถ้าหากว่ารักษาโทนในการพูดคุยและสื่อสารในค่ำคืนวันนี้ว่าเอาเหอะก็ยังเหมือนเดิมแผ่นเสียงตกร่องไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสิ่งสำคัญต่อไปเมื่อภาวะตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นแล้วก็จะส่งต่อไปที่อะไรครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีซึ่งใช้ปัจจัยเดียวกันคืออารมณ์บรรยากาศของการลงทุนในตลาดหุ้นของอเมริกาผูกติดกัน คือถ้าหุ้นอเมริกาขึ้นคริปโตก็ขึ้นหุ้นอเมริกาตกคริปโตก็ตกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะตัวต่อไปก็คือว่าอะไรครับ ดอลลาร์สหรัฐดอลลาร์สหรัฐก่อนถึงการประชุมในค่ำคืนวันนี้เนี่ยร่วงแต่ก่อนหน้านั้นแข็งนะแต่พอพ้นช่วงนี้ไปถ้าหากว่าธนาคารกลางสหรัฐบอกก็ขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ยังมี choice อยู่2ทางเหมือนเดิมเนี่ยนะเงินดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะมีลักษณะของการไล่ทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆแข็งขึ้นไปและจะไปจบอีกทีก็คือก่อนการประชุม 20-21 กันยายน 2-3 วันก่อนถึงนั้นจะมีการเทดอลลาร์ลงและระยะทางจากนี้ไปดอลลาร์ก็อาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทั้งระยะสั้นและระยะกลางก็จะยังไต่เป็นคู่ขนานขึ้นไปสิ่งต่อมาก็คือทองคำอาจจะเจอกับภาวะ ซึม หงอยๆแคบๆแล้วก็ไม่ผ่าน 8,800 ดอลลาร์สหรัฐสักทีนะฮะก็จะวิ่งอยู่แถวเนี่ยนะฮะ 1,740 1,730 ให้สูงสุดก็ 1,770 อย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งมันก็จะอยู่วิ่งในช่วงแคบๆจากนี้ไปคู่กับว่าถ้าเมื่อไหร่ดอลลาร์เริ่มอ่อนตัวตัวนี้ก็จะมีสีสันกลับขึ้นมานะฮะดังนั้นนี่คือการรักษาโทนของค่ำคืนวันนี้ถ้าพูดแผ่นเสียงตกร่องคือซ้ำข้อความเดิมแต่ถ้าสมมติ jerome powell หักมุม หรือว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้หักมุมก็ได้แต่ต้องไปตีความแบบเพี้ยนๆไปแล้วแล้วก็จะออกอีกทางหนึ่งเลยครับก็คืออะไรฮะเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นไงยิ่งแข็งค่าต่อถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยแรงนะฮะแต่ถ้าขึ้นดอกเกิดตีความว่าขึ้นดอกเบี้ยไม่แรงคือขึ้นแค่ 0.5% ดอลลาร์ก็จะนิ่งๆแล้วก็จะมีการเท ก็จะปล่อยโอกาสให้กับเงินสกุลเกี่ยวกับทางด้านของต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นค่าดัชนีดอลลาร์ที่เทียบกับ6สกุลสำคัญ หรือไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลสำคัญทั่วโลกที่ตอนนี้มีปัญหาในเรื่องการอ่อนค่ารุนแรงเกินไปก็จะตีตื้นกลับขึ้นมาได้ นะครับและเมื่อลักษณะของเงินดอลลาร์อ่อนแล้วก็เส้นทางต่อไปข้างหน้าทองคำก็จะเริ่มมีสีสันหวือหวาแต่ว่าอาจจะไปผ่าน 1,800 ดอลลาร์สหรัฐก่อนถึงการประชุม 20-21 กันยายนหรือเปล่ามันต้องมีแรงส่งที่มากกว่านั้นจริงๆครับ แรงส่งที่บอกได้ว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยแรง อันเรื่องนี้นี่น่าสนใจ ถ้าพยายามสื่อออกมาว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐไม่ขอขึ้นแรงขอแตะแค่ 0.5 อันนี้ก็พอที่จะเป็นการลงทุนทองคำในช่วงที่เหลืออีกประมาณ 3 สัปดาห์ได้อย่างสบายๆอยู่นะครับคริปโตเคอเรนซีอาจจะเจอการเทขายลงมาก็ได้นะฮะเนื่องจากว่าผูกติดกับภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งถ้าหากว่าขึ้นแรงมีสิทธิ์ตกแต่ถ้าว่าขึ้นดอกเบี้ยแผ่วๆเบาๆหุ้นอเมริกาก็จะไปต่อเงินคริปโตเคอเรนซีแต่ละสกุลก็จะคงจะมีสีสันกลับขึ้นมาแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าตราบใดก็ตามที่เงินเฟ้อ แม้จะโชว์สัญญาณว่าผ่อนได้บ้างสักระยะตัวเลขตกได้สักนิดแต่ก็ยังอยู่ในช่องทางหรือเป้าหมายระยะยาวที่ยังไม่กลับเข้ามาเข้าเป้าได้ทันภายใน2 ปีครึ่ง ไอ้ตัวนี้แหละครับที่มันจะเป็นปัจจัยที่คอยเลี้ยงกระตุกกระชากนะแต่ก็จะไม่ส่งซะทีเดียวนะครับสำหรับว่าแรงเข้าซื้อในแต่ละช่องทางการลงทุนของหุ้นทั่วโลกและหุ้นในอเมริกาคริปโตเคอเรนซีดอลลาร์ทองคำแม้แต่พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงผลตอบแทนอื่นๆที่จะเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้พูดถึงว่าอ่านใจยากไหมนักลงทุนที่ขาประจำแล้วก็เป็นสายเขาเรียกว่าฝีมือบินสูงเนี่ยนะฮะหรือว่าชั่วโมงบินสูงเนี่ยเขาน่าจะทุทะลวงเข้าไปในใจของ jerome powell ได้ลึกแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นเพียงแค่แผ่นเสียงตกร่องเหมือนเดิมอย่างที่ก่อนหน้านี้ทุกคนพยายามกังวล พยายามแบบถามไถ่กันแล้วว่ามันอาจจะมีการพลิกข้อความหรือโทนในคืนวันนี้หรือเปล่าจับตาดูดีๆนะฮะเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับการประชุมในค่ำคืนวันนี้ว่าคุณจะได้ไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับในเรื่องของการลงทุนกันนะฮะอย่าลืมนะครับถามท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับว่า ท่านผู้ชมมีทัศนคติต่อธุรกิจคริปโตเคอเรนซีดีหรือไม่ดี ความหมายก็คือว่าไอ้เจ้าธุรกิจคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับมันดีหรือไม่ดี ส่งมานะฮะ ถ้าคิดว่าดีก็พิมพ์คำว่าดีครับ ถ้าคิดว่าไม่ดีก็พิมพ์คำว่าไม่ดีมาเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ทักทายกันนะครับ และอย่าลืมครับกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยอะไรครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะของอะไรครับ YouTube BTimes เข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นส่งกันเข้ามาเลยนะครับอย่างเงี้ยน่ารักนะฮะ แล้วก็น่ารักสุดๆเลยก็คือกดเยอะๆนะฮะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ